หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดมันเดย์ไนท์ที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับความระยำตำบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกสาธยายกันไปเยอะแล้ว ทีนี้เรามาดูในเรื่องราวอีกแง่มุมกันบ้างนะครับนั่นคือความยอดเยี่ยมของคริสตัลพาเลซนะครับ มันไม่ใช่เพราะโชคดวงเลยครับที่เข้าข้างให้พาเลซนะครับจนสามารถทำให้พวกเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แบบกระจุยกระจายถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับแต่มันมาจากการวางแผนการทำงานหนักความสามารถของทั้งนักเตะและก็โค้ชที่สอดประสานกันอย่างลงตัวล่ะครับ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ได้รับเครดิตก้อนโตเลยครับหลังจากที่เข้ามารับงานแม่ทัพ The Eagles ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกลาสเนอร์แบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ นายใหญ่รายนี้ครับเริ่มต้นที่จะเป็นที่รู้จักนะครับจากการทำงานที่วอล์ฟบวกนะครับหลังจากที่พาทีมคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่หลังจากนั้นเขาเลือกที่จะย้ายสำมะโนครัวไปทำงานกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่กับวอล์ฟบวกนั่นเอง ผลงานชิ้น masterpiece ของเขาก็เกิดขึ้นกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนี่แหละครับกับการพาทีมสอยแชมป์ยูโรปาลีกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยระหว่างทางก็เอาชนะทีมแกร่งอย่างบาร์เซโลนามาได้ด้วย กลาสเนอร์แยกทางกับแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก่อนสัญญาจะหมด หนึ่ง ปีเลยครับและว่างงานอยู่ราวๆ แปด เดือนนะครับก่อนจะมารับงานกับคริสตัลพาเลซ นายใหญ่ชาวออสเตรียนะครับเข้ามาพาทีมเก็บชัยชนะได้ ห้า เสมอ สาม แพ้ สาม ยิง ยี่สิบเอ็ด ลูกเสียไป สิบสาม ประตูจาก สิบเอ็ด เกมในหน้าที่นะครับ หลังจากที่เสียท่าต่อแมนซิตี้ สอง ประตูต่อสี่ในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับนับจากนั้นมาคริสตัลพาเลซก็ไม่แพ้ใครอีกเลยนะครับ มีผลงานที่เรียกได้ว่าเป็น masterpiece นะครับนั่นก็คือการบุกไปยัดเยียดความปราชัยกับลิเวอร์พูลนะครับต่อด้วยการเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮม ห้าสอง ทุบนิวคาสเซิล สองศูนย์ เสมอฟูแล่ม หนึ่งหนึ่ง และล่าสุดคือการถล่มแมนยูไนเต็ดแบบยับยับเลยนะครับ เท่ากับว่าถ้าเรานับเฉพาะผลงาน หก เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะมีแค่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลเท่านั้นนะครับที่มีผลงานการเก็บแต้มได้มากกว่า สิบสาม คะแนนของคริสตัลพาเลซหลังจากที่ทั้งสองทีมนั้นเก็บไป สิบแปด และ สิบห้า คะแนนตามลำดับนะครับ เรื่องระบบการเล่นนะครับโอลิเวอร์ กลาสเนอร์เลือกหลักสูตร สาม สี่ สาม ที่เป็นสูตรเก่งของเขาเลยนะครับและดูมันจะเหมาะกับขุมกำลังที่พาเลซเนี่ยมีอยู่ในมือด้วยนะครับ กลาสเนอร์ช่วยชุบชีวิตชองฟิลิปมาเตต้าแหละครับกลายเป็นดาวยิงที่ร้อนแรงที่สุดณเวลานี้นะครับหลังจากที่หวดไปแล้ว เก้า ประตูในยุคของนายใหญ่รายใหม่ ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับก็มีแค่โคพาวเมอร์นะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักนะฮะที่ผลงานเหนือกว่าทางด้านของมาเตต้านะครับหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นยิงไป สิบเอ็ด และ สิบ ประตูตามลำดับนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะมาเตต้ายังยิงเกมลีกในบ้านมาตลอด หก เกมหลังสุดนะครับรวมแล้วก็ แปด ประตูนะฮะทั้งที่ก่อนหน้านี้ยิงได้แค่ ห้า ประตูใน สามสิบเจ็ด เกม กุนซือวัย สี่สิบเก้า ปีนะครับมีของดีอย่างเอเบเรซี่เอเซ่แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นะครับซึ่งก็ได้ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยดูมีระดับขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับ วิงแบ็กทั้งสองข้างอย่างไทริกมิเชลนะครับแล้วก็ทางด้านของดานิเอลมูนยอนนี่ก็โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะที่โยคิมแอนเดอร์เซนนะครับปราการหลังแดนิชก็แข็งแกร่งอย่างมีมาตรฐานและช่วงหลังมานี้นะครับอีกคนที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับนั่นก็คืออดัมวอลตันเลยครับกองกลางตัวรับที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ในสนามจริงๆนะครับ นี่คือความเอกอุของคริสตัลพาเลซณนาทีนี้นะครับแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ช่วงออกสตาร์ทของกลาสเนอร์นะครับซึ่งถือว่าหอมหวานเอามากๆเราคงจะต้องดูกันในระยะยาวแล้วครับว่าเขาจะสามารถรับมือกับความดุดันไม่เกรงใจใครแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกแบบนี้ได้ดีขนาดไหนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับลองลงความเห็นกันมาได้เลยนะครับ